รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดนครนายกพิธีเปิดไทยวัสดุสาขาที่ 89 ของประเทศและสาขาแรกของจังหวัดนครนายก วันนี้นายชานนท์วสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ได้ไปที่ไทยวัสดุสาขานครนายกติดถนนช้างใจดีตำบลนครนายกอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเพื่อเป็นประธานในพิธีเปิดไทยวัสดุสาขานครนายกสาขาที่ 89 ของประเทศ และเป็นสาขาแรกของจังหวัดนครนายกพร้อมกล่าวแสดงความยินดี โดยมีนายธนวัฒน์จิรังคพัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ CRC ไทยวัสดุในเครือเซ็นทรัลรีเทล ให้การต้อนรับพร้อมชมการแสดงของโรงเรียนนครนายกวิทยาคม พร้อมมีหน่วยงานราชการนักธุรกิจ แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนเข้าร่วมในพิธีเปิด พร้อมถ่ายภาพหมู่เป็นอันเสร็จพิธี ด้วยไทยวัสดุในเครือเซ็นทรัลรีเทล ขยายต่อสาขาใหม่ลุยปักหมุดเมืองรองภาคกลางตะวันออก เปิดไทยวัสดุสาขานครนายกซึ่งเป็นสาขาที่ 89 ของประเทศ กระตุ้นตลาดอสังหาและท่องเที่ยว โดยนายธนวัฒน์จิรังคพัฒน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ CRC ไทยวัสดุในเครือเซ็นทรัลรีเทลเปิดเผยว่านครนายกเป็นเมืองหนึ่ง ในจังหวัดเมืองรองที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง ด้วยทำเลที่ใกล้กรุงเทพ เชื่อมโยงด้วยเส้นทางของการคมนาคมสำคัญหลากหลายสาย และยังเป็นเมืองที่อุดม สมบูรณ์ไปด้วยทางธรรมชาติช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งยังเป็นแหล่งผลิตผลไม้ เศรษฐกิจที่มีชื่อเสียงของประเทศเช่นมะยงชิด
ท่านแขกผู้มีเกียรติ
และมะปรางหวาน ปัจจัยเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างรายได้
ท่านผู้ร่วมค้าและสื่อด้านที่สอง
จากการท่องเที่ยวและการเกษตร
คือการพัฒนา
แต่ยังทำให้การลงทุนใหม่ๆ
สำหรับทุกคนในพื้นที่
ในภาคอสังหาริมทรัพย์เช่นโรงแรม
ค่าสูงที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย
รีสอร์ท และที่พักอาศัยเพิ่มขึ้น
ท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาใช้จ่ายเพื่อซื้อสินค้าอุปโภค
อย่างต่อเนื่องประกอบกับการพัฒนาโครงข่ายโลจิสติกส์
จังหวัดนครนายก
และระบบสาธารณูปโภคของจังหวัดที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยและการลงทุนจึงทำให้มั่นใจว่าไทยวัสดุสาขานครนายก
มีผลิตภัณฑ์
พร้อมตอบโจทย์ความต้องการทาง ของประชาชนในทุกมิติของการก่อสร้างซ่อมแซมและตกแต่งบ้านเป็นต้น